สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะเดินทางกลับไปกัมพูชาอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อกลับไปทำงาน วันนี้วันที่สามสิบเมษายนละ วันนี้แฟนมาส่ง flight วันนี้ flight สิบเอ็ดโมง
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า แต่เราจะต้องเข้า
ไป standby ข้างในก่อน
ไป ก่อนเวลาก็ อีกสักสิบโมงครึ่งก็จะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงสิบเอ็ดนาที ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ที่นู่นก็ล็อกดาวน์กันอยู่ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้ทานอาหารไปหรือถือของไปไว้กินพรุ่งที่ที่ถึงตอนถึงที่นู่นด้วย เพราะว่า เราจะได้กินข้าวอีกทีก็คือตอนเย็นเลย ก็ได้ ซื้อเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้ของแจกฟรีเซเลเนต <laughs> โอเค ยังไงก็ เจอกันอีกทีครับ take care นะครับ นะครับ ก็ ผ่าน Immigration หรือว่าตม.มาแล้ว แล้วก็เดินเข้ามา ข้างใน วันนี้ไป ดี หนึ่ง ใช่ไหม เกต ดี หนึ่ง เอ โอเค ก็ เป็นทาง เดินเลื่อน สภาพภายใน ข้างในสุวรรณภูมินะครับ ร้านต่างๆ ตอนนี้ก็ ปิดหมดเลย จากที่มี พวก ของที่เราจะ พวกน้ำหอม กระเป๋าเอ่ย หรือเครื่องสำอาง หรือแม้แต่กระทั่ง เครื่องประดับเสื้อผ้าที่เคยมีก็ตอนนี้ก็ ไม่มีแล้ว ปิด ปิด ปิดหมดเลย ในสถานการณ์ตอนนี้ โอเค ดี ถึงเกรดดีนะ ถึงดีแล้ว เรา ดี หนึ่ง เอ ไปจุดหมายปลายทางพนมเปญ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มารอขึ้นเครื่องแล้ว เป็นเครื่องบินใบพัดลำเล็กนะฮะ โดยปกติถ้าเกิดแบบเป็นไอพ่นเนี่ย ของเมื่อก่อนที่นั่งของเอ่อไทยแอร์เอเชียก็จะ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีจากดอนเมืองถึงพนมเปญนะครับ ในการบินแต่นี้น่าจะใช้เวลา เพิ่มขึ้น นานแล้วก็จะเท่าตัว ก็จะเป็นจาก สี่สิบห้า นาทีอาจจะเป็น เก้าสิบ นาทีหรือชั่วโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวเราก็เอ่อ เนี่ยฮะเครื่องบิน เครื่องบินใบพัดเนี่ยครับ สนามบินก็ค่อนข้างเงียบเหงาครับ จากเมื่อก่อนที่ บินอยู่เกือบตลอด จะไม่ใช่เกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รันเวย์ถ้าไม่ว่างเลย อ่านะครับ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินพนมเปญแล้ว ผ่านตรงจุดคัดกรองแล้วก็ เอ่อ immigration ตมนะครับ เข้ามาแล้ว ด่านสุดท้าย ก่อนที่จะไปขึ้นรถก็ เป็น ตรวจ โควิด นะครับ โอเค ตรงนี้เขาห้ามถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ อันนะครับ แล้วก็ เออเมื่อกี้ตรวจโควิดเสร็จแล้ว อันนี้ก็มาขึ้นรถรอที่จะไปสถานที่กักตัว ก็คือโรงแรมไหนก็ไม่รู้ รอรอลุ้นดูว่าแจ็คพอตจะเป็นยังไง จะไปออกอะไร <laughs> ก็เดี๋ยว เออ ตอนนี้ก็รอรอรถรอคนเขาตรวจเสร็จครบ แล้วก็เดินทางทีเดียว เข้าก่อนเข้าหลังมีค่าเท่าเดิมครับ ได้ขึ้นรถคันเดียวกันอยู่ดี โอเค
បោះឪក៏មានគ្រប់គ្នាមានទាំងអស់អត់តែបោះម៉ែអត់ទៅខាត់ខាត់បែហ៎ឆ្ងាយដើរពីឡើងទៅដល់ទៅដល់
นะ
ហ៎
นะ
ឆ្ងាយ
นึกว่าลำนี้ไม่ใช่ลำนี้จ้ะ อ่ะ ถึงห้องพักแล้วนะครับ อันนี้ก็พักโรงแรม เอ่อ อะไรนะจำชื่อไม่ได้ แต่ในเครือของ Marriott Thailand โอเค ถึงห้องแล้ว นะครับ อ่า สภาพห้องโดยรวม เตียงคู่อีกแยะ มีทิชชู่ให้สามกล่อง แก้วน้ำ กาแฟ ของจำเป็นทั้งต่างๆครับ เขาเตรียมไว้ให้หมดเลย ผ้าเช็ดตัว ตู้เซฟ ห้องน้ำเป็นไงบ้าง อ้าว ลืม อืม ปึ๊บ มา อ่ะ มา ห้องภายในนะครับ ก็ไม่ถึงกับกว้างมาก แต่ดูดี ถือว่าดูดีเลย นี่นะครับ ก็เป็นวิวห้อง ซึ่งมากโรงแรมนี้ก็จะเป็นประมาณห้าดาวเนาะ เทียบเท่าห้าดาวได้เลย โอเค วางกระเป๋ามั่วไม่ได้ อ๋อ มีการน้ำร้อนด้วย นึกว่าจะไม่มีการน้ำร้อน การน้ำร้อน ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างเอ่ย ฮะ กระจกใส ไม่ใช่แล้ว อ๋อ มีแผง ห้องน้ำ ผ้าเช็ดตัวครับ ให้มาครบ ก็ได้บอกผม ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเอา โอเค โดยรวมห้องพัก ทีวีนี้ดูบ่ได้ เป็นช่อง ไม่รู้มีช่องไทยไหม โรงแรมของไทยน่าจะมีช่องไทยให้นะ เอ่อ ทีวีห้าฟรัง สเปน อืม เรียบร้อย ไม่น่ามี เทส <coughs> แล้วก็ไม่มีโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานไม่มี ว้า
It's important to travel and feel refreshed by new visions, because I think
อืม ทีวีดึงออกมาได้ ไหม
for me, I can really get in a rut
น่าจะได้นะ
thinking that what's before me is all that's possible.
โอ เค มียู เอส บี เท่านั้น
And
พอ
sometimes we need to be reminded that anything is
เอ่อ
possible.
โอเค เดี๋ยวก็เขาจะเอาข้าวมาส่งเนาะ มีที่นั่ง แต่มันไม่มีที่ออกกำลังกาย ไม่พอ อ้าว
Book your next stay at Marriott dot
พี่มีสโมกแต่พี่เอาพลาสติกปิดไว้
Always get the best rates guaranteed,
จบข่าว
along with exclusive benefits and rewards wherever they go.
มี Foundation มี Smoke Detector
thirty extraordinary rates.
ลำโพง ออด ห้องน้ำมี เอ่อ Exhaust โอเค แล้วก็น่าจะต้องใช้โต๊ะตัวนี้แหละครับ เป็นโต๊ะทำงาน หลายแหละ โอเคจ้า ก็ด้วยที่ว่าเรา เออ วันนี้ไปสนามบินมา ไปผจญเชื้อโรคก็เสื้อที่ใส่มาก็ถอด เอาใส่ถุง ทุกอย่างใส่ถุง มัดปากถุงเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อมันกระจาย แล้วก็จะได้อาบน้ำ โอเค